หวัดดีพี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะเป็นพี่น้องทาง ยู เอส เอ ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อเออที่เขามา มาเบิ้งพี่น้องที่เขามาเบิ้งมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้ออันนี้ไทบ้านท่ายมก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะ เอา เขามาเว้ยมาบอกมาบอกมาคุยกันเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยบอกไปบ่ทันได้โดนกันจะลงค่ำหรอพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม เออ <coughs> มื้อนี้ก็มีข่าวข่าวดีๆพี่น้องเนาะเออมื้อนี้ก็มีข่าวข่าวดีๆก็เกี่ยวกับน้องคำหลาเฮานั่นแหละพี่น้องน้องเป็ดน้อยเฮานั่นแหละพี่น้อง ช่วงนี้รู้สึกว่าน้องคำหลาเฮานี่ อ้าวสิมีแต่ข่าวข่าวดีๆพี่น้องเริ่มเขามาหาน้องอีกแล้วฮะ เอาพี่น้องว่าแปลกบ่ น้องคำหลาเนี่ยที่มักมีข่าวบ่ดีเขามา มากกว่าข่าวดีอยู่ประจำพี่น้องเออ พี่น้องสังเกตไปไล่เบิ่งเด้อสตอรี่น้องคำหลาเขาน่ะ <laughs> อืม พอผ่านเรื่องไล่ๆไปแล้วเรื่องดีๆก็สิเขามาปั๊บทันทีเลยเออ สังเกตเบิ่งมันหลายงวดหลายเทื่อแล้วพี่น้องนะ อืม แปลกพี่น้องแปลกนะ เดี๋ยวข่าวดีตอนนี้ก็คือว่าน้องนะพร้อมแล้วที่จะไปอัดเพลงแล้วพี่น้องเนาะ ถึงเพิ่นก็เกินๆมาแล้วแหละพี่น้องยี่สิบสองยี่สิบสามนี่ละเออแต่ว่ามื้อใดนั่นก็ให้พี่น้องไปรุ่นเอา <laughs> อืมแต่ว่าว่ามามื้อเดียวแล้วจะว่าเฮ้ยมันบ่ได้รุ่นพี่น้องเนาะอืม ส่วนที่ไปอัดอยู่ห้องใดนั่นก็อันนี้เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอกพี่น้องเนาะเออหรือมันฮู้เพิ่นก็บ่ให้บอกใครเว้าพี่น้องอืมก็ เฮาจังถ้ารอเชียร์มื้อที่เสื้อเพลงเพิ่นออกมาพุ่นละพี่น้องอืม เนอะ แล้วก็ ข่าวดีอีกประการหนึงพี่น้องอืมอันนี้ถือว่าข่าวดีดีมากๆเลยสำหรับน้องคำหลาเขาพี่น้องนะ ซึ่งอาจารย์ ผู้เพิ่นแต่งเพลงนั่นพี่น้องนะ ก็เพิ่นก็ได้มอบสิทธิ์ กอดใจให้ลาเนี่ยนะ ให้คำหลาน้องคำหลาเป็ดน้อยเฮานั่นพี่น้อง <laughs> สามารถเอาไปล่องเอาไปใส่ได้ตลอดชีวิตพี่น้องเออ <laughs> อันนี้สบายใจได้บาดพี่น้องสบายใจได้สบายใจได้เลยพี่น้องนะ มันดีมันมันเป็นผลดีดีมากๆกับน้องคำหลาเขาเลยล่ะพี่น้องเพราะว่าน้องคำหลาเขาเป็นนักร้อง แล้วก็เป็นเจ้าของเพลงแม่นบ่ล่ะ เออ เพราะว่าสามารถที่นำเอาไปร้องได้ทุกเวลาทุกเวทีนะตลอดชีพพี่น้อง เออ มันก็ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องเป็นข่าวดีอย่างมากๆเลยล่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณอาจารย์นักแต่งเพลงเพื่อนพี่น้องเนาะเออเพิ่นก็สิเห็นใจลูกศิษย์เนาะอืมเพราะว่าน้องคำหลาเนี่ยก็ ก็ซ้ำลูกศิษย์เพิ่นผู้นึงเพื่อนพี่น้องนะก็ลูกศิษย์ได้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าได้นำเอาเพลงของเพิ่นมาร้องเออก็คือลูกศิษย์พี่น้องนะ เพิ่นก็สิเมตตาลูกศิษย์นำพี่น้องเออก็ขอบคุณขอบคุณอาจารย์นักแต่งเพลงหลายๆพี่น้องเนาะอืมที่ซอยเหลือเด็กหน่อยผู้นึง เออ ซึ่งก็ฮู้ๆอยู่เนาะเออน้องคำหลาเพิ่นก็บ่ได้ เป็นคนที่อยู่ในวงการนี้อย่างมากมายพี่น้องนะ แต่ว่าน้องคำหล้าเพิ่นได้รับการอุ้มสู้จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เออ ให้น้องคำหล้าเป็ดน้อยนะให้มีหม่องยืนยืนอยู่ในจุดนี้จนได้เท่าทุกมื้อนี่พี่น้อง การย้อนพลัง เอฟ ซี พี่น้องอืมย้อนพลัง เอฟ ซี มันบ่คือนักร้องบางบางคนหลายๆคนเนี่ยพี่น้อง นักร้องหลายๆคนบางคนน่ะ เพิ่นมีเวทีขึ้นไปยืนพี่น้องเพิ่นเป็นเวเพิ่นมีเพิ่นมีเวทีของเจ้าของ เพิ่นมีเวทีแสดงเป็นของเจ้าของแม่นบ่ล่ะ เออถึงว่าเพลงนี้สิบ่ดังเพิ่นก็ยังมีเวทีขึ้นแสดงอยู่บ่เซาบ่เซาจังซี่นะ ซึ่งมันต่างกับน้องคำหล้าเฮา น้องคำหล้ามันบ่มีเวทีเป็นของเจ้าของ นะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เฮ็ดจังไดน้องคำหล้าเขาจังสิมีเวทียืนพี่น้อง นี่แล้วพี่น้องก็ดันนี่แล้วนะกอดใจให้ลาแน่เนี่ยพี่น้องเด้อกอดใจให้ลาแน่เนี่ย ซอยกันดันพี่น้องซอยกันดันซอยกันเชียร์ยอดวิวให้มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นหลายๆเด้อพี่น้อง อย่าลืมอย่าลืมแท้ๆพี่น้องผู้ใดบ่ทันน่ะก็ไปกดติดตามไปกดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อช่องของน้องคำหล้าเขา เออเพราะว่าเพลงมันจะปล่อยช่องนั้นช่องเดียว เออคือช่องของน้องคำหล้าเด้อพี่น้องเด้อไปกดติดตามไว้ช่องน้องคำหล้าเด้อพี่น้องเด้อเออ ฮอดมื้อเพิ่นปล่อยเพลงออกมาหมู่เฮาก็จะได้เข้าไปเชียร์ไป กดไลค์กดแชร์ซอยกันพี่น้องปั่นวิวซอยกันเนาะอืม เพื่อว่าสิสนับสนุน ให้คำหล้าเป็ดน้อยเฮาเนี่ยให้มายืนแบบสง่าได้นะพี่น้องเออมันก็เป็นความความภาคภูมิใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้พี่น้อง เออ หรือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยากให้ เพลงของเจ้าของที่ซอยกันสร้างมา มันล่มทันทีพี่น้องเนาะบ่มีแม่นบ่พี่น้องอืมเสียเงินบ่ว่า แต่เสียหน้านี่อีฉันก็ไม่ยอมแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อืมมันเป็นนิสัยแบบนั้นแม่นบ่พี่น้องแต่เฮาสู้ด้วยความดีเฮาสู้กันแบบ คืออยู่ในอยู่ในมาตรฐานความจริงอะพี่น้องแม่นบ่อืม เออ อย่าลืมพี่น้องอย่าลืมแท้ๆมื้อนั้นพลังบวกมาแสดงพลังให้เต็มที่เลยเด้อ เอ้ยอย่าให้มันอย่าให้มันอายเพิ่นพี่น้องอย่าให้มันอายเพิ่นนะเออจังได๋ก็บ่อายอย่าให้อายแท้ๆนะ ถึงว่าพวกเฮานี่กลุ่มบ่ใหญ่แต่ว่าพวกเฮาให้ความสามัคคีกันนี่ก็โอ้ย มดแดงมันบ่เห็นตัวใหญ่เด้พี่น้อยมดแดงตัวน้อยๆเห็นบ่ เออ ตาสร้างก็แล่นหนีพี่น้องนั่นคือความสามัคคีกันพี่น้องเออจักว่าเขาหูเขาดังเขาสารพัดล่ะแม่นบ่ล่ะสามัคคี ตัวน้อยก็จริงพี่น้อง อืมตัวน้อยแต่ให้คันมีความสามัคคีก็โอ้ย สู่พลังสามัคคีบ่ได้พี่น้องเนาะ <laughs> เอ ดีใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องเออใส่ปีใหม่นี่เลยนะ อืมใกล้ๆเนี่ยต้อนรับก่อนปีใหม่เนี่ยแม่นบ่ล่ะ เฮ้ยกอดใจให้ลาเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดังกระหึ่มนะพี่น้องเด้อ เอ้ยบ่ว่าจะไปไสมาไสนั่งเปิดฟังเลยนะ ก็คาดว่าบ่นานหรอกพี่น้องเขาจะได้ฟัง teaser เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นครับ เขาห้องอัดกับบ่ทันนั่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ ปล่อย teaser ให้เฮาได้ฟังแล้วพี่น้องลุ้นกันเลยเอ้ยเชียร์กันเนาะ โอ้ยอืม ย่านตะซุ่ม ป้ายตรงขามนั้นย่านตะความดันขึ้นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ย่านเพิ่นรับบ่ได้ว่ามันหยังดอกเออความดันนี่ขึ้นปิดแท้ๆแม่นบ่อืม เฮ้ยแต่น้องคำหล้าซื้อมอไซค์ซื้อกับความดันทุกนั้นขึ้นบ่เป็นหน่อยๆเด้พี่น้อง <laughs> เสียบปล่อยหอดมือปล่อยเพลงออกมากันว้าย <laughs> โอ้ ย่านได้ไปนั่งอยู่ข้างๆรถโรงพยาบาลนี่แหละพี่น้อง <laughs> มันบ่มันขึ้นแต่ความดันเบื่อมันเบาหวานขึ้นบ่จักเด้อแม่นบ่ <laughs> เออ เอาเห็นต่างได้เด้อพี่น้องเห็นต่างได้คันอยากเชียร์อยากฟังก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะเออ <laughs> บ่ว่าพี่น้องบ่ว่ากันบ่ว่ากันเนาะอืมเสียงเพลงน่ะมันมีพรมแดนนะพี่น้องนะ บ่มีพรมแดนเสียงเพลงบ่มีพรมแดนเออคันฟังว่าเสียงน้องคำหล้าม่วนก็เข้ามาเชียร์ก็ได้ก็บ่เป็นหยังนะอืม บ่ได้ว่าพวกเฮาบ่ได้ปิดกั้นนะพี่น้องเด้อบ่ได้ปิดกั้นนะ พี่น้องฟังบ่ได้โอ้ยม่วนตัวนี้แหม อยากมาฟังอีกมันก็บ่เป็นหยังพี่น้องบ่เสียหาย <laughs> บ่เสียหายพี่น้องบ่เสียหายเออ แต่ผมผมก็ฟังไปเหมือนตัวเพลงกันละพี่น้อง อืมผมก็บ่ฟังแต่เพลงน้องคำหล้าดอกผมก็ฟังไปของทุกๆคนแหละ แต่ว่ามันจะมาเน้นหนักแต่เพลงน้องคำหล้านำเท่านั้นละพี่น้องเออทุกคนนักร้องผมก็ฟังไป โอ้ยอยู่หมดมือแล้วพี่น้องทำงานนะบางเที่ยก็เปิดฟังไปเพลงพวกนั้นแน่พวกนี้แน่อืม แต่มันจะกลับมาย้ำอยู่เพลงน้องคำหล้าเนี่ยมันย้ำหลายกว่าหมู่ <laughs> คือมันพิเศษเด้พี่น้องมันเป็นอืม มันเป็นนักร้องที่อยู่ในใจเฮานะเป็นคนพิเศษเราเสียอืม ส่วนคนอื่นเฮาก็บ่ได้รังเกียจรังงอนเพิ่นก็ฟังไปเอาฟังเพื่อความบันเทิงแม่นบ่ล่ะ นี่น้องคำหล้าเฮาก็ฟังเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความชอบส่วนตัว เอ๊ะ มันบ่เป็นหยังเด้พี่น้องฟังไปโลดเนาะ <laughs> บ่มีผู้ว่าดอกเว้ยขยันหมู่ว่าก็ไปรีฟังอยู่ไกลๆตัวเนาะ <laughs> โอ้ เอาใกล้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืมก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ก็มาเว้ามาคุยกันเล่นเนาะพี่น้องเนาะอืมคันบ่มาก็คิดฮอดพี่น้อง พี่น้องน่ะคิดฮอดผมบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เฮ้ยคิดฮอดนำแน่เด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดนำแน่เออเห็นว่าก็ได้เนาะเออเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดซับค่าซับตะไคร้ให้นำแน่พี่น้องเด้อ <laughs> ใบมะกรูดหัวหอมบ่แนวใดก็ได้พี่น้องโพะมันลงไป <laughs> เออ ไปเลี้ยวเบิ่งพี่น้องไปหาเบิ่งปลาทูหอมมันจากตัวพี่น้องปลาทูหอมทอดดีๆพี่น้องเด้อ โพะลงพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโพะลงข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ว้ายซ้ำนั่นก็ได้แล้วจบแล้วพี่น้องมือนึงแล้ว <laughs> แต่ว่าให้ระวังกลางมันเด้อ <laughs> ก้างมันหลาย <laughs> เออ เอาบอกมากกับพ่อสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออกับว่ามีอย่างหลายดอกพี่น้องเนาะเออสุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ อืม อย่าใส่เจ็บอย่าใส่จนนะพี่น้องเด้อก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาพี่น้องเงินไหลกองทองไหลมาพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเด้อเอา จังไปพ้อกันไหมพี่น้องเด้อจังพ้อกันไหมเนาะเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับจังไปพ้อกันไหมพี่น้อง